Welcome everyone to the Blind Special Reading Podcast. สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับต้นน้ำอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบ ของ Podcast Season สาม Theme Environment กันแล้วค่ะ เย้ จากที่ได้ฟังของเพื่อนๆ Podcast อี พี ก่อนๆเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะว่าทุกวันนี้ชีวิตเรามีสิ่งที่เรียกว่าพลาสติกเข้ามาวนเวียนเยอะมาก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแปรงฟัน แปรงสีฟันเราก็ทำจากพลาสติก แต่งตัวใส่เสื้อผ้าก็มีส่วนผสมของเส้นใยสังเคราะห์ หรือที่เรียกว่า synthetic fabric synthetic คือสังเคราะห์ค่ะ ส่วน fabric ก็คือเส้นใย แล้วตอนดื่มน้ำเนี่ย ขวดน้ำก็ทำจากพลาสติกอีกเหมือนกัน มองตรงไหนก็เป็นพลาสติกไปหมด แหม แต่มันคงจะโรแมนติกกว่านี้ ถ้าเจ้าพลาสติกไม่ได้ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม อย่างที่โบบิได้เล่าเรื่องไมโครพลาสติกให้คุณผู้ฟังใน อี พี ที่สี่ หรือที่เพ่ยๆได้พูดถึงไพโรพลาสติกใน อี พี ที่สิบสอง ค่ะ ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ถ้าเราสามารถลดการใช้หรือ reduce การใช้พลาสติกได้ ซึ่งเรื่องราวการลดการใช้พลาสติกที่ต้นจะหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังวันนี้ เป็นเรื่องของวิศวกรอากาศยานไรอันยาซิน ที่มีไอเดีย expandable kids clothes อ่า คุณผู้ฟังน่าจะเดาได้ว่า kids clothes คือเสื้อผ้าเด็ก แล้ว expandable ล่ะคะ เดาได้ไหม มามาให้ต้นช่วย expand เป็น verb แปลว่าขยายค่ะ พอเราเติม able ที่แปลว่าสามารถตามหลังเข้าไปเนี่ย expandable ก็เลยแปลว่าสามารถขยายตัวได้ค่ะ มาแล้วเราลองมารวมทุกคำกันหน่อย expandable kids clothes ก็คือเสื้อผ้าเด็กที่สามารถขยายตัวตามเด็กได้นั่นเอง แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ แล้วเจ้า expandable kids clothes เนี่ย มันช่วยลดการใช้พลาสติก หรือว่าดีต่อสิ่งแวดล้อมยังไง ไปฟังกับต้นเลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณไรอันยาซินได้ inspiration ก็คือแรงบันดาลใจมาจากการที่เขาซื้อแจ็คเก็ตให้หลานชายค่ะ แต่ว่าเขาไม่มีเวลาให้สักที กว่าจะได้ให้ก็ผ่านไปหลายเดือน เจ้าเด็กน้อยคนนั้นก็ตัวยืดขึ้นซะแล้ว ดังนั้นถ้ามันมีเสื้อผ้าที่สามารถ grow along with หรือโตไปด้วยกันกับเด็กได้ก็ดีนะสิ มีงานวิจัยออกมาด้วยค่ะ ซึ่งงานวิจัยอันเนี้ยต้นเอามาจากเว็บไซต์ของบริษัท Petitpli ทุกคนจำชื่อนี้ไว้นะ เราจะได้เจอเขาอีก ซึ่งเขาบอกว่าในช่วงอายุขวบแรกจนถึงสี่ขวบเนี่ย เด็กจะมีการเปลี่ยนแปลงถึงเจ็ดไซส์เลยค่ะ ก็คือเผลอแป๊บเดียวเสื้อผ้าเดิมก็ใส่ไม่ได้แล้ว นั่นเท่ากับว่าพ่อแม่ต้องเสียเงินเยอะมากในการซื้อเสื้อผ้าที่พอดีหรือว่าฟิตกับตัวลูก นอกจากนี้เสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็ทำมาจาก synthetic fabric ที่เราเจอเมื่อกี้เส้นใยสังเคราะห์ที่องค์ประกอบหลักเป็นพลาสติก นั่นเท่ากับว่าพอเสื้อผ้าใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้เสื้อผ้าพวกเนี้ยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ plastic waste ซึ่งต้องใช้เวลาและพลังงานจำนวนมากในการย่อยสลาย หรือเข้ากระบวนการ degradation ค่ะ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นั้นเป็นต้นมา คุณไรอันก็ได้ก่อตั้งบริษัท Petitpli ที่ต้นบอกเมื่อกี้ ซึ่งเขาก็จะคิดค้นและพัฒนา Expandable Kids Clothes โดยมีต้นแบบหรือที่เราเรียกว่า Prototype มาจากวิธีการบรรจุ Nano Satellite Nano คืออะไรที่มันเล็กมากๆขนาด Nano ค่ะ ส่วน Satellite คือดาวเทียม รวมกันปุ๊บเลยเป็นดาวเทียมขนาด Nano โดยคีย์หลักของการออกแบบเสื้อผ้าชนิดนี้เนี่ยก็คือต้องมีลักษณะเป็น bubble shirt ทุกคนน่าจะพอเห็นภาพเนาะเหมือนฟองสบู่ที่แบบขยายตัวตามรูปทรงเด็กได้ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็น waterproof หรือกันน้ำได้นั่นเอง และในปี สองพันสิบเก้า ไอเดียนี้ก็ได้กลายเป็น product จริงๆ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาก็คือเสื้อผ้าของ Pertiply ไม่เพียงมีจุดเด่นที่เป็น expandable kids clothes เท่านั้นนะคะ แต่ยังทำมาจากพลาสติกของขวดน้ำ ซึ่งเป็นการลดขยะพลาสติกทั้งปลายทางและต้นทางเลยค่ะ นอกจากนี้เส้นใยสังเคราะห์ที่ใช้เนี่ยยังเป็นแบบ monofiber ซึ่งสามารถนำไปรีไซเคิลหลังการใช้งานได้ง่ายค่ะ และจังหวะนี้ต้นก็อยากจะเสนอคำว่า upcycle ฮ่าคุณผู้ฟังน่าจะคุ้นกับคำว่า recycle กัน แล้ว upcycle คืออะไรเนี่ย upcycle มันมีคำว่า up อยู่มันก็ต้องดูดีขึ้นแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ <laughs> คีย์หลักของ upcycle เนี่ยจะมีที่ต้นลองสรุปมามี สาม ข้อค่ะ หนึ่ง คือออกแบบหรือภาษาอังกฤษคือ design สอง เพิ่มมูลค่า add value และ สาม up level ค่ะ แบบเหมือนไป up level ในเกม ถ้าเทียบกันให้เห็นภาพระหว่าง recycle กับ upcycle เนี่ย ถ้าเราเอาขวดน้ำอันนึงที่ใช้แล้วนะ ไปแปรรูปให้ได้ขวดน้ำเหมือนเดิมหรือถังขยะ ซึ่งเกรดของพลาสติกมันจะต่ำลง อันนี้จะเป็น recycle แต่ว่าถ้าเราเอาขวดน้ำพลาสติกอันเดิมนั่นแหละ ไปตกแต่งเพิ่มเป็นกระถางต้นไม้ หรือไปแปรรูปให้ได้ของใหม่เลย เช่นแบบเป็นเป็นชุด พี พี อี หรือว่าไปเป็น expandable kids clothes เหมือนอย่างกรณีนี้ เจ้าพลาสติกเนี่ยมันยังมีคุณภาพเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ แบบนี้จะเป็น upcycle ซึ่งเท่และเจ๋งมากๆค่ะ In conclusion โดยสรุปนะคะ เจ้า expandable kids cloth เนี่ยช่วยในแง่ของ environment สิ่งแวดล้อม คือลดปริมาณ waste ที่เกิดจากเสื้อผ้า นอกจากนี้วัสดุที่ใช้ยังเป็นการ upcycle ขยะของพลาสติก ซึ่งมีปริมาณมาก จึงช่วยลดพลังงานหรือ energy consumption ในการกำจัดทั้งขยะเสื้อผ้าและขวดน้ำลงไปด้วย มันก็เลยทำให้การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใช้ในกระบวนการกำจัดนี้ลดตามไปด้วยค่ะ แถมเจ้าเส้นใยของพลาสติกที่เขาใช้เนี่ยยังเป็นแบบสลายได้ง่าย ซึ่งก็คือดีต่อสิ่งแวดล้อมของเรานั่นเอง ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับหลัก Green Chemistry หรือเคมีสีเขียว ก็คือเคมีที่รักโลกนั่นเอง มันมีทั้งหมด สิบสอง ข้อค่ะ ทุกคนสามารถไปเพิ่มดูเพิ่มเติมได้ ต้นยกมา สาม ข้อหลักๆ ที่โอ้ย เห็นชัดมากในเรื่องนี้นะคะ ข้อแรกก็คือ waste prevention waste คือขยะ ส่วน prevention ก็คือการกันไม่ให้เกิดค่ะ ถ้าแปลรวมกันก็คือการกันไม่ให้เกิดขยะตั้งแต่ตอนแรกนั่นเอง ข้อที่ สอง design for degradation ทุกคนเจอคำว่า degradation มาแล้ว ที่ก็คือการย่อยสลายใช่ไหมคะ design for degradation ก็คือออกแบบมาให้สามารถย่อยสลายได้ง่ายค่ะ และข้อสุดท้าย design for energy efficiency อืมคำที่น่าสนใจมีคำว่า efficiency ค่ะ มันมาจาก adjective efficient ที่แปลว่าแบบเพียงพอหรือมีประสิทธิภาพค่ะ แต่พอเป็นเติม c ปุ๊บ efficiency ก็เลยเป็นคำนาม ถ้าแปลรวมกันทั้งหมด Design for Energy Efficiency ก็คือออกแบบมาให้สามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เมื่อกี้เราดูกันในแง่ของ environment แล้ว เรามาดูในแง่ของ consumer หรือผู้บริโภคอย่างพวกเรากันบ้างค่ะ ถึงเจ้า Expandable Kids Clothes เนี่ยจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดตังค์ซื้อเสื้อผ้า แบบซื้อครั้งหนึ่งให้ลูกใส่ได้ สี่ ปีเลย แต่ว่าราคาของเจ้าพวกนี้ตัวหนึ่งก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ นี่ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เจ้า Expandable Kids Clothes ยังไม่เป็นที่นิยมมาก ถึงแม้ว่าจะดีต่อสิ่งแวดล้อมก็ตาม ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างในการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม ที่ต้นอยากจะพาให้ทุกคนเห็นว่าแค่เริ่มจากไอเดียเล็กๆใกล้ตัว ก็สามารถต่อยอดไปสิ่งใหญ่ๆ ที่สามารถช่วยเหลือโลกของเราได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับเรื่อง Expandable Kids Clothes สำหรับท่านผู้ฟังที่อยากรู้เพิ่มเติมว่า เอ๊ะ พลาสติกมันส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง น่าอยากรู้จังเลย ก็สามารถไปฟังเพิ่มเติมได้ใน อี พี ที่สี่ เรื่องไมโครพลาสติกของโบบิได้เลย หรือใครที่สนใจพลาสติกที่ไม่เหมือนพลาสติกว้านี่ไม่ใช่เพลงใหม่วงแกสโนวานะ แต่เป็นพอดแคสต์ของพวกเรา ก็สามารถไปฟังเพลงๆเล่าเรื่องนี้ได้ใน อี พี ที่สิบสอง ค่ะ สำหรับวันนี้ต้นและ Expandable Kids Clothes ก็ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ Ciao!